สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแจ๊ก็จะมารีวิวนะคะ น้ำนมข้าวโพดจากฮอกไกโดนะคะ อันนี้คือเป็นน้ำนมข้าวโพดที่สกัดจากข้าวโพดที่ข้าวโพดดิบที่สามารถกินได้เลยนะคะ เมล็ดพันธุ์พืชนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ อันนี้เพื่อนเอามาฝากนะคะ เพื่อนส่งมาให้กิน อันนี้ซื้อแล้วล็อตนี้ซื้อเพราะว่ากินหลายล็อตแล้วนะคะ อันนี้ก็คือน้ำนมข้าวโพดของลองฟู้ดนะคะของอเล็กซ์เนาะเดี๋ยวเราจะขึ้นเพจให้แบบ ขึ้นเพจขึ้น contact นะคะ ให้ติดตามใต้คลิปนี้เลยนะคะ ไปดูกันเลยนะคะว่าจะอร่อยหรือเปล่า นี่เลยนะคะ มาชิมกันเลยนะคะ ว่าอร่อยหรือเปล่า มันคือกลิ่นของข้าวโพดดิบอะที่เราแบบว่ากัดแล้วแบบมีน้ำมันน้ำแตกในแบบ ในข้าวโพดแต่ว่าอันนี้คือแบบสกัดแล้ว ส่วนผสมก็คือบอกในรายละเอียดครบถ้วนนะคะ บอกน้ำนมข้าวโพด